ใครที่กำลังมองหาที่พักคลายร้อน วันนี้ชิลไปไหนนำมาให้ชมแล้วค่ะ กับหกที่พักพร้อมสวนน้ำทั่วไทยเย็นฉ่ำสุดๆ เรียกได้ว่ามีครบทุกบรรยากาศ ทั้งทะเล แม่น้ำ เขื่อน ภูเขา พักผ่อนกันได้ทั้งครอบครัว ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ จะมีที่ไหนโดนใจบ้างตามไปเช็คอินกันเลย ประเดิมเช็คอินที่พักพร้อมสวนน้ำกันที่ The Sands Khao Lak by Katathani ที่พักตอบโจทย์สำหรับครอบครัว ตั้งอยู่ในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ดีไซน์ออกแบบในสไตล์โมเดิร์น ผสมความหรูหราสวยงาม มีห้องพักให้เลือกทั้งหมด สาม โซนด้วยกัน ใครชอบบรรยากาศเขียวๆของธรรมชาติ แนะนำโซนสวน ส่วนใครอยากได้ feel โรแมนติกริมชายหาด ต้องเป็นโซนทะเล และใครชอบความสนุกพร้อมกิจกรรม ต้องโซนสวนน้ำกันเลยค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือมีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้ง Kids Club โซนอควาสวนน้ำ เรียกได้ว่าอุปกรณ์แบบจัดเต็ม ดีงามขนาดนี้รีบแพ็คกระเป๋า แล้วชวนครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนกันเลยค่ะ ย้ายมาหัวหินกันบ้างกับ Holiday Inn Resort Vana Nava Hua Hin ที่พักสุดเพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกในอำเภอหัวหิน ตั้งอยู่ติดกับสวนน้ำวานานาวา ซึ่งผู้เข้าพักสามารถใช้สวนน้ำได้ฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม บอกเลยว่าเลิศมากๆ จะเล่นกี่ครั้งก็ได้ ตัวโรงแรมคุม mood and tone แบบสบายๆ ใช้โทนสีละมุนตาชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย มีห้องพักให้บริการทั้งหมด สามร้อย ห้อง แบ่งเป็น เจ็ด รูปแบบด้วยกัน รองรับการเข้าพักตั้งแต่ สอง คน ไปจนถึงครอบครัว ภายในกว้างขวาง พร้อมการตกแต่งอย่างสวยงาม ไฮไลท์สุดปังต้องยกให้สระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool อยู่บนชั้น ยี่สิบหก ว่ายน้ำไปเพลิดเพลินกับวิวสวยๆของชายทะเล และเมืองหัวหิน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเติมเต็มความสุขไว้รองรับอย่างมากมาย รับรองว่าไม่มีเบื่อแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ Harmony Resort แก่งกระจาน เป็นอีกหนึ่งที่พักพร้อมสวนน้ำตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรี บรรยากาศเหมาะสำหรับการพักผ่อน มีความเงียบสงบเป็นส่วนตัว ภายในรีสอร์ทก็ร่มรื่นด้วยต้นไม้ มีพื้นที่ส่วนกลางสำหรับพักผ่อนหลากหลายมุม ห้องพักก็มีให้เลือกมากถึง แปด สไตล์ด้วยกันค่ะ จะมาเป็นคู่รักหรือกลุ่มก็มีรองรับทั้งหมด การตกแต่งของที่นี่จะเน้นความเรียบง่าย ด้วยโทนสีสบายตาให้ความรู้สึกผ่อนคลาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยง ห้องประชุมสัมมนา ฟิตเนส สวนน้ำพร้อมอุปกรณ์ให้เล่นอย่างสนุกสนาน รวมถึงมีกิจกรรม Walk Rally สันทนาการอีกด้วย ครบเครื่องขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วค่ะ มีนาวอเตอร์เพลย์ที่พักสไตล์ loft สุดเก๋ในจังหวัดนครนายก ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสีเขียวชวนให้สบายตา บนพื้นที่กว่า สิบหก ไร่ ใครรักธรรมชาติบอกเลยต้อง love มีห้องพักบริการทั้งหมด สามสิบสอง ห้อง ซึ่งแต่ละห้องจะประดับตกแต่งแตกต่างกันไป ห้องพักกว้างขวางพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีสระว่ายน้ำรองรับถึง สอง สระด้วยกัน และยังมีสวนน้ำขนาดใหญ่พร้อมเครื่องเล่นมากมายไว้รองรับความสนุกอีกด้วย นอกจากนี้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอีกมากมายเลยค่ะ ใครมี plan ไปเที่ยวนครนายกแล้วไม่รู้จะพักที่ไหน มีนาวอเตอร์เพลย์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่พัก พร้อมสวนน้ำที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ ชวนชาวแก๊งไปพักผ่อนทำกิจกรรมสุดมันกันที่ Lake Heaven Resort ที่พักพร้อมสวนน้ำสไตล์มาลดีฟน้ำจืดเมืองไทย บนเขื่อนศรีนครินทร์ ตั้งอยู่บน location ที่สวยที่สุดบนเขื่อนศรีนครินทร์ โอบล้อมไปด้วยวิวภูเขา และผืนน้ำกว้างขวางสุดลูกหูลูกตา เดินทางสะดวกสบายอยู่ใกล้กรุงเทพ ใครกำลังมองหาที่พักผ่อนใกล้กรุงเทพ แนะนำที่นี่เลยค่ะ มีสวนน้ำขนาดใหญ่ให้เล่นได้ตลอดทั้งวันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสุดมันให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายัก ขับเจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท และล่องแพเปียกชมพระอาทิตย์ตกในตอนเย็น บอกเลยว่าสนุกจนลืมเวลากันเลยทีเดียว ปิดท้ายที่ราชบุรีค่ะ กับเดอะรีสอร์ทสวนผึ้ง รีสอร์ทสุดน่ารักแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่นสุดๆ มีความเป็นส่วนตัวเหมาะสำหรับมาพักผ่อนกับครอบครัว เพราะภายในรีสอร์ทมีทั้งสวนสัตว์และสวนน้ำขนาดใหญ่ พร้อมเครื่องเล่นมากมาย รับรองว่าถูกใจเด็กๆอย่างแน่นอน ในส่วนของห้องพักมีให้เลือกสองสไตล์ คือโซนสวนน้ำ สามารถลงเล่นน้ำได้จากหน้าห้องพักกันเลยค่ะ เป็นห้องพักแนวปราสาท ส่วนใครชอบความเป็นส่วนตัวเงียบสงบ แนะนำโซนวิลล่า บ้านพักสไตล์ English Country สีสันสดใสให้ feel เหมือนอยู่บ้าน ใครต้องการที่พักพร้อมสวนน้ำไม่ไกลจากกรุงเทพ แนะนำมาพักเดอะรีสอร์ทแอทสวนผึ้ง รับรองว่าต้องถูกใจแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา